อันนี้เราเล่นเกมจับคู่กันนะคะ ใครจับคู่ได้เยอะมากกว่าคนนั้นเป็นผู้ชนะระหว่างพี่นายกับน้องหนุ่ม
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้
แต่ถ้าใครจับไปผิดคู่นะโดนตัดสามคะแนน
มีใครทำเราลูก
อีกตัวหนึ่งกิฟมันหายวะกิฟบนหัว
เร็วนะ เร็วนะ ถ้าโฆษณาก็แปลว่า จบเกมนะ
ไม่รู้
หนึ่ง สอง สาม สี่ น้องหนุ่มได้สี่ น้องนายได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พี่นายได้ห้า
โอ้ มันต้องมีอีกอะเพราะน้องเห็นอุ้ยเยับ เจอจะคนละสีอะ แต่แม่อันนี้ถือว่าได้ไหม
ไม่ได้
คือที่จริงแม่มันไม่ใช่ชมพูแต่มัน
มันเหมือนไหมล่ะ ต้องเอาให้เหมือนกันอะ
แต่เนี่ยมันที่จริงมันชมพูนะ ได้ไหม
เอาให้เหมือนกันอะ
โอ้พี่นายชนะ
น้องขนมได้เท่าไหร่ น้องขนมได้หก
หก
พี่นายได้เจ็ด รอบนี้พี่นายชนะ แข่งไม่เปล่า
แข่ง